พามาดูงานจีนกับงานไต้หวันครับ อันนี้ WE อันนี้ Double Bell ทำครับ ในโมเดลของ 1911 Classic นะครับว่า ไอ้ทั้งสองค่ายเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มจากงานไต้หวันก่อนนะครับ แพงกว่าก็ต้องเริ่มก่อนจากเขาก่อนเลยนะครับ งานไต้หวัน WE ครับ ปืนงานวัดครับ ขวัญใจงานวัดครับ ปืนถังลมนะครับ ใครเคยไปยิงเป้าตามงานวัดเนี่ย ที่มีแบบปืนบีบีกันให้ยิงนะครับ นี่ก็เขาจะใช้ยี่ห้อ WE กันนะครับ เนื่องด้วยอะไรนะครับ ก็เนื่องด้วยที่ปืนมันค่อนข้างที่จะ สวย อย่างแรกเลยสวย แล้วก็ทนสมบุกสมบันครับ สมบุกสมบัน แต่ของเล่นเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าเมื่อเราซื้อไปเล่น มันมีปัญหาหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยซื้อไป ไม่พังแน่ตัวนี้ตัวนู้นตัวนั้นแพงอย่างงู้นแพงอย่างนี้แพงงั้น พังหมดนั่นแหละครับ มันมีปัญหาหมดอยู่ที่ เราจะหาอะไรง่ายไหม เราซื้อตัวที่มันมีอะไรแบบตลาดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือน WE ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นปืนตลาดนะครับ อะไรง่ายหาง่ายนะครับ ช่างซ่อมเป็นเยอะ คนทำเป็นเยอะ เขาก็เลือก WE กัน เพราะว่าปืนงานวัด เขาต้องใช้งานทุกวันใช้งานต่อเนื่องไง เขาก็เล่นปืนตลาดหาอะไรง่าย หาช่างซ่อมง่ายถูกไหม เขาก็เลยเลือก WE กันนะครับ แต่ ไม่ว่าจะปืนตัวไหนนะครับ มันใช้ระบบเดียวกันพื้นฐานเดียวกันซ่อมได้หมดนั่นแหละครับ ก็มาดูที่ตัวปืนนะครับ ตัวปืน WE มากลางนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ marking ร่องลึกครับ แต่จะเป็นการยิงเลเซอร์เข้าไปในตัวของเนื้องานเลยนั่นเองนะครับ ตัวนกนะครับง้างเล่นได้ แต่ไม่ใช่นกแบบ 2 จังหวะนะ ไม่ใช่ครับ เป็นนกแบบ เป็นนกหลอกๆครับ แต่ที่พิเศษของเขาก็คือ เขาจะทำเข็มแทงชนวนหลอกมานั่นเองนะครับ ก็ให้ความสมจริงขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งในขณะที่ของเบลก็คือตัวนี้ ยังไม่มีเข็มแทงชนวนหลอกมานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสมจริงเลยนะครับ ที่เขาทำ เข็มแทงชนวนหลอกมานั่นเองนะครับ ตัว checker นะครับ ก็มีตรงจุดเหมือนของปืนจริงเลยนั่นเองนะครับ checker ด้านหน้าไม่มีรางติดอุปกรณ์เสริมไม่มีครับ เพราะว่าเขาเป็นทรงคลาสสิกนั่นเองครับ หลายคนถามว่าพี่ซื้อ 1911 เนี่ยอยากติดไฟฉายกับติด เลเซอร์เนี่ยทำไง มันจะต้องมีรางเสริมที่เป็นปริ้น 3D ครับ มันจะครอบไปตรงนี้เลย แล้วก็ติดกับตรงโกงไกตรงนี้ ก็สามารถใส่ไฟฉายได้ ก็ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะ ร้านไม่ได้มีแถมให้นั่นเองนะครับมาดูตอนลูกหมดสไลด์ค้างครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้าง ปืนเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ สวยๆครับ แต่ไอ้พวกถอดเปรียบเทียบข้างในผมมันมีคลิปไปแล้วเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดู อันนี้ผมให้พามาดูเนื้องานเฉยๆนะครับ ตัวของ WE เนี่ย รวม magazine แล้วนะ จะเบากว่า Double Bell ครับ Double Bell หนัก เพราะว่าในชิ้นของ part สไลด์ body เนี่ยเขาทำมาหนากว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับข้อเสียของWE 1911 ตัวนี้ที่ผมเจอนะ ที่ผมเจอคือสีมันพองง่าย สีมันลอกง่าย คือถ้าเพื่อนๆทิ้งปืนไว้ไม่ได้เล่นแล้วแบบไม่ได้ชโลมน้ำมันนะ แป๊บเดียวครับ สีมันจะเริ่มพอง มันจะเริ่มพอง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  เนี่ยเหมือนแม็กเนี่ยให้ดูเห็นไหม สีมันจะเนี่ยเห็นปะมันจะเริ่มเป็นเม็ดๆพองๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะลอกหลุดออกมาเป็นแผ่นนี่คือข้อเสียของสี WE นะครับที่ผมเจอผมขายมา โหไม่รู้กี่ตัวแล้วนะ WE อ่ะเป็นทุกตัวครับเป็นทุกตัวเพราะ ก็อย่างที่บอกนะครับลูกค้าว่า มันไม่ใช่เงินมาจากแบบเขาปัดเงาแบบวัสดุจนเป็นสีเงินมันไม่ใช่ครับเขาชุบมาเพราะฉะนั้นเล่นไปสักพักนึงมันก็จะพอง วิธีป้องกันก็คือเราต้องชโลมน้ำมันตลอดนะครับห้ามให้เนื้อของสีเนื้อของสไลด์เนี่ยแห้ง ไม่งั้นมันจะพองนั่นเองมันจะพองนะครับนี่คือข้อเสียของ WE เลยนะครับหลักๆเลยที่เจอนะครับก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะทนทาน ได้อยู่ครับเพื่อนๆนะก็ให้คะแนนนะครับให้คะแนนผมให้ตัวนี้ อยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 นั่นเองนะครับสำหรับ WE ดูทางด้านของ Double Bell บ้างนะครับ Double Bell เนี่ย น้ำหนักแค่ปืนนะยังไม่ได้ใส่ magazine เข้าไปหนักกว่า WE ใส่ magazine ประมาณ 2 ขีดครับประมาณนี้ตัวของปืนนะครับไม่ใช่ marking ร่องลึกนะครับแต่เป็นลายม้ากลาง original classic เหมือนกันนะครับ ตัว safe นะครับมีด้านเดียวเหมือนกันนะครับ checker ตรงจุดนะครับก็คือเขาทำตามโมเดลปืนจริงนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมเทียบขนาดให้ดูขนาดครับเท่ากัน1 ต่อ 1ก็คือขนาดถอดแบบมาจากปืนจริงนะครับตัวนี้ภายนอกภายในผมรื้อออกมาให้ดูแล้วนะครับ Double Bell ตัวเนี้ยมีปัญหาอะไร เริ่มจากเรื่องสีก่อนสีเขาจะไม่ใช่ชุบโครเมียมมาแบบ WE นะสีเขาจะพ่นมานะครับพ่นออกมาเป็นสีแบบสีเงินด้านนะครับเพื่อนๆเวลาที่เราใช้งานไปสีมันจะเป็นรอยง่ายเนี่ยพวกตัวเนื้อสีเนี่ยหรือแม้แต่ตัวของ body ที่ขูดกับตัวของหน้าสไลด์ปืนก็ทำให้เป็นรอยครับเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆใช้ไปตรงนี้จะเป็นสีดำเลย มันจะเป็นสีดำเลยแบบดำแบบโดนขูดอ่ะวิธีก็คือเพื่อนๆต้องเก็บขอบตรงนี้นี่ตะไบขอบตรงนี้ตรง body ครับ ตะไบออกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่ขูดมาก แต่ถ้าเพื่อนๆบอกเฮ้ยผมไม่อยากไปทำอะไรกับปืนก็ปล่อยไปมันก็เป็นรอยมันก็สวยดีมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Double Bell ตัวนี้ก็อย่างแรกคือเรื่องสีที่เป็นรอยง่ายอย่างที่2ก็คือลูกสูบครับ ที่ ตัวดัน ปากลูกสูบนะครับตัวดันลูกเข้าเรือน hop ชอบหัก ในกล่องเขาจะมีอะไหล่สำรองมาให้อีก1ตัวแต่ มันก็หักอยู่ดีนะครับวิธีก็คือเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นลูกสูบแบบอัปเกรดนะครับสีฟ้าแบบ ABS มันจะให้ความทนทานครับเรื่องที่2ที่เจอก็คือ magazine นะครับบรรจุแก๊สได้น้อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแม็กแบบแถวเดียวแล้วก็เป็นแม็กขนาดเล็กบรรจุแก๊สได้น้อยน้อย เมื่อเพื่อนๆยิงไปสมมุติเราใส่ลูกเต็มแม็กอาจจะยิงไม่หมดแม็กแล้วแก๊สหมดก่อนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เพื่อนๆเสียอารมณ์วิธีเล่นก็คือเพื่อนๆใส่ลูกแค่เนี่ยประมาณตรงเนี้ยไม่ต้องใส่เต็มหรอกใส่แค่ตรงเนี้ยให้แก๊สมันพอยิงออกไปแล้วลูกหมดสไลด์แขวนนั่นคือเล่นสนุกแหละเพื่อนๆไม่ใช่แบบโอ้โหยัดเต็มเลยยัดเต็ม ยังไงแก๊สมันก็ไม่พอยิงครับ เพราะว่าแม็กมันเล็ก แม็กมันแค่แถวเดียวเองเนี่ย เห็นปะถ้าเป็นแบบพวกก๊อกเนี่ย ก๊อกเขาจะใหญ่ บาเลต้าเขาจะใหญ่ ไฮคาปาเขาจะใหญ่ แต่ 1911 แม็กมันเล็กนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ O-ring รั่วง่ายครับเพื่อนๆตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆใจรักในการเล่นบีบีกันผมแนะนำให้ซ่อมแม็กให้เป็นครับ วิธีซ่อมแม็กรั่วก็ง่ายมากๆครับ แค่ขันออกมาแล้วก็ใส่ O-ring ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำดูตรงไหนรั่วก็เอามาแก้ไขแค่นั้นเองนะครับ ก็คงมีเท่านี้แหละนะ WE กับจีนนะครับ ก็ข้อเสียข้อด้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีนะครับในของเล่นมันมีหมด พัง ย้ำนะว่าพังณปัจจุบัน 2024 มีอะไหล่รองรับและซ่อมได้ทุกตัวไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วตัวนู้นจะไม่มีอะไหล่ตัวนี้ไม่มีอะไหล่ มีทุกตัวครับลูกค้ามีทุกตัวนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ วิธีการจะเล่นปืนเนี่ยลูกค้า จิบแมกกาซีนออกมานะครับ เลื่อนนะครับ หรือใครแบบจะรวยใช้ speed loader ก็ได้ แต่ผมจะ speed loader ก็จะหน้าตาเป็นงี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงปากแม็กแล้วก็กดเลยลูกก็เติมไปแล้ว แต่ผมจะเล่นแบบไม่มี เขาเรียกว่าไงไม่มี speed loader ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ วิธีการเล่นเพื่อนๆดึงนะครับ ตัวของลิ้นแม็กลงมานะครับ ตรงรูนี้แล้วก็เอาลูกหยอดไปเลยนะครับ ลูกเพื่อนๆจะใช้ลูกสีขาวสีเขียว สีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆหามาได้ซื้อมาได้นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้ลูก 0.12 นะครับ ของปืนอัดลมเอามาใส่แล้วกันนะครับ แก้ขัดไปก่อนอ่ะผมใส่แค่นี้หรือเพื่อนๆจะใส่ประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่เอาผมใส่แค่นี้ วิธีเติมแก๊สเพื่อนๆ จับ แบบนี้นี่ครับ จับแบบสั้นๆเลย จับแมกกาซีนคว่ำลง นะครับ จับแบบสั้นๆเลย เพื่อนๆอย่าไปจับตรงนี้ จับตรงนี้ได้ไหม จับตรงนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรที่ผมไม่ให้เพื่อนๆจับตรงนี้ เมื่อเพื่อนๆจับแม็กแบบนี้แล้วเพื่อนๆเติม เห็นไหม โอกาสที่มันโยกมันคอนสูงไหม สูง โอกาสที่ วาล์วเติมแกนวาล์วเติมมันจะหักมีสูงไหม มีสูงนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆจับ สั้นๆแบบนี้ ปากแม็กก็เหมือนกัน เพื่อนๆจะไปจับแบบนี้ได้ไหม เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันโยกมันคอนเพื่อนๆต้องนี่จับตรงนี้ จับตรงหัวกระป๋องนะครับ กดลงไปนะครับ กดเวลากดก็กดลงไปตรงๆนะ อย่าเฉียง อย่าฉลับ อย่าอะไรงี้ เดี๋ยว O-ring วาล์วเติมตรงนี้มันจะหลุดเวลาเรามันหลุดแล้วเนี่ย เวลาเราเติมแก๊สแก๊สมันจะฟู่ออกมานั่นเองนะครับ ก็จับสั้นๆแบบนี้นะครับ กดลงไปตรงๆ กดแรงๆ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 หรือจนกว่าจะรู้สึกว่าตึงมือก็ปล่อยยกค่อยๆยกขึ้นออกมา ไม่ใช่แบบดึงปึ๊ดอย่างนี้นะ พอเรากดลงไปแม็กเต็มแก๊สเต็ม ค่อยๆยกขึ้นแบบนี้แค่นี้เองนะครับ วิธีการเล่น แล้วก็เมื่อเราใส่ตัวของ แก๊สเข้าไปในแมกกาซีนแล้ว เพื่อนๆก็ แค่ เอามันสวมเข้าไปในปืนขึ้นลำ แล้วก็ ยิงซะ แบบนี้ นี่ครับ ก็ยิงซะแค่นี้ ลูกหมดเขาก็สไลด์แขวน แก๊สยิงไม่หมด เพื่อนๆ แก๊สยิงไม่หมดทำไง จะกดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เมื่อเพื่อนๆกดตรงนี้เพื่อเคลียร์แก๊ส มีโอกาสที่โอลิงในวาล์วจ่ายเนี่ย มันจะหลุดปิ้นออกมาทำให้แก๊สเนี่ยออกมาจากตัวปากแม็กสูง เพื่อนๆห้ามเคลียร์แก๊สออกแบบนี้เด็ดขาด เมื่อใส่เข้าไปแล้วยิงไม่หมด เพื่อนๆเคลียร์อย่างนี้ เคลียร์อย่างนี้ ยิงเคลียร์ไปนะครับ ยิงเคลียร์ไปจะรู้สึกแก๊สเหลือนิดนึง เลี้ยงเอาไว้ให้ภายในมันชื้นนะครับ แต่อย่าอัดจนเต็มแล้วทิ้งไว้ ถ้าที่อัดจนเต็มทิ้งไว้หน้าร้อนเนี่ยมันจะทำให้แม็กมันบวมนั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เองครับสำหรับการดูแลบีบีกันนะครับ ให้มันอยู่กับเราได้นานๆวิธีเล่นนะครับ เพื่อนๆจะใช้สเปรย์ซิลิโคนฉีดหล่อลื่นก็ได้ แต่ไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร เพราะในแก๊สก็ผสมซิลิโคนอยู่แล้ว เวลายิงไปมันก็เคลือบไปในตัวปืนอยู่แล้ว อ่ะ วันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละเพื่อนๆนะ เอามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง WE กับตัวของ Double Bell นะครับผม ราคาก็ห่างกันพันหน่อยๆนะครับ แล้วแต่ตัวนี้ก็จะถูกกว่าตัวนี้จะแพงกว่า แต่ทั้ง2ตัวซ่อมได้และมีอะไหล่รองรับ โอเค ขอบคุณครับ